ศรชลภาค 3 สนับสนุนเรือและบูรณาการกำลังร่วมกว่า 19 หน่วยงานเข้าตรวจสภาพการจ้างการทำงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการประมงทะเลและกิจการที่เกี่ยวเนื่องในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตพลเรือโทสุวัฒน์ดอนสกุลผู้อำนวยการศรชลภาค 3 สั่งการทัพเรือภาคที่ 3 และศรชลภาค 3 โดยศรชลจังหวัดภูเก็ตสนับสนุนภารกิจตรวจคุ้มครองแรงงานในเรือประมงทะเลของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดภูเก็ตอย่างเต็มกำลัง
ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยตามหลักมนุษยชน
โดยได้มีการบูรณาการความร่วมมือในการตรวจสภาพการจ้างการทำงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการประมงทะเลและกิจการที่เกี่ยวเนื่อง
สุดท้ายนี้ขอให้คณะทำงานปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวัง คำนึงถึงความปลอดภัยในการทำงานและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ซึ่งมีนายณรงค์ทิพย์สิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในการนี้นายธนพงศ์อรชรสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดภูเก็ตในนามเลขานุการคณะทำงานได้กล่าวว่าการตรวจสภาพการจ้างการทำงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการประมงทะเลและกิจการที่เกี่ยวเนื่องครั้งนี้ได้รับการอนุเคราะห์จากศรชลภาค
ที่ทุกท่าน
3 สนับสนุนเรือหลวงหัวหินเรือในบัญชีกำลังของศรชลภาค 3 เป็นพาหนะในการออกตรวจในทะเลโดยมีคณะทำงานร่วมตรวจในครั้งนี้ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆจำนวน 19 หน่วยงานอาทิทัพเรือภาคที่ 3 ศรชลจังหวัดภูเก็ตประมงจังหวัดภูเก็ตสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตกองกำกับการ 8 กองบังคับการตำรวจน้ำกองกำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดภูเก็ตและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตเป็นต้นโดยได้บูรณาการความร่วมมือในการตรวจสภาพการจ้างงานสภาพการทำงานในรูปแบบที่เลวร้ายเพื่อคุ้มครองแรงงานในเรือประมงทะเลไม่ให้ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ด้านแรงงานและให้ได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายกำหนดเพื่อไม่ให้มีการใช้แรงงานเด็กในเรือประมงโดยได้ดำเนินการตรวจเรือทั้งหมด 4 ลำรวมลูกเรือ 158 คนสัญชาติไทย 49 คนสัญชาติเมียนมา 89 คนสัญชาติกัมพูชา 17 คนและสัญชาติลาว 3 คนผลการตรวจไม่พบการกระทำความผิดด้านกฎหมายแรงงานและกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง